น้ำจะขุ่นได้ขนาดนี้นะครับ ส่วนขวดทางด้านขวามือนี้ครับปลาตัวจิ๋วนี้ผ่านการอัดน้ำลงไปแล้วนะครับทำให้น้ำใหม่นะครับเข้าไปแทนที่น้ำเสียนะครับจนตอนนี้นี่ เจ้าปลาตัวนี้ก็ดูมีความสุขกับ บ้านที่ใสสะอาดขึ้นกว่าเดิมครับ
จากลักษณะการเลี้ยงดูปลานะครับ จะเห็นได้ว่าทั้งปลากัดและปลาทองนั้น ต่างก็มีเทคนิคการเลี้ยงสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันครับ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญ และถือเป็นหัวใจหลักของการเลี้ยงปลาสวยงามทุกชนิด นั่นก็คือเรื่องของอาหารครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะขอกลับไปที่ฟาร์มอูปลาทองอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้พี่เขาพาเราไปดูการทำอาหารสำหรับปลาทองครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับของความน่ารักสำหรับเจ้าปลาทองเลยทีเดียวล่ะครับ
พาเข้ามาในครัวมาดูอาหารปลา
ครับผม ครับ
มันอยู่ตรงไหนอะพี่อาหารปลา
เนี่ยครับ นี่ได้ที่แล้วครับ
ได้ที่แล้วขอดูหน่อยครับ
ครับ
หน่อยนะคะ
โอ้ ควันตลบอบอวนเลยครับนี่กำลัง นึ่งอยู่เลย เหมือนไข่ตุ๋นเลยพี่
ใช่เนี่ยไข่ตุ๋นครับ
ไข่ตุ๋น
ครับผม
ให้ไข่ตุ๋นกับปลากิน
ครับ
ปลากินไข่ตุ๋นเหรอพี่
ครับผม
ทำไมต้องเป็นไข่ตุ๋นนะพี่
ก็ช่วยในเรื่องของความอ้วน เรื่องของลำตัวจะได้ดูอ้วนกลมน่ารักแล้วก็ขายง่าย น่าเลี้ยง
นี่ก็คือที่มาเลย
ใช่
เคล็ดลับเลยของการหุ่นอันอ้วนกลมน่ารักของปลาทองก็คือไข่ตุ๋นเนี่ย
ครับผม ครับ
การให้ไข่ตุ๋นนะคะ พี่อู๋ก็จะให้วันละหนึ่งครั้ง แต่การให้ไข่ตุ๋นนี้จะเหมาะกับการเลี้ยงในรูปแบบของฟาร์มเท่านั้นค่ะ เพราะน้ำจะเสียง่าย ซึ่งสำหรับปลาแล้วในไข่ตุ๋นจะมีไขมันค่อนข้างสูง ซึ่งจะทำให้ปลามีรูปร่างที่อวบอ้วน กลมกลึง น่ารักค่ะ พอโยนลงไปปลาทองก็จะว่ายมากินกันอย่างอร่อยอร่อยเลยทีเดียว
กินกันใหญ่เลย
อาหารหลักอีกชนิดหนึ่งที่ขาดเสียไม่ได้เลยนะครับ ก็คือไรทะเลครับ
ที่เห็นนี้จะเป็นตัวจะเป็นเล็กๆนะครับแล้วก็จะ เป็นคล้ายๆวุ้นนะครับซึ่งจะเป็นใสๆสีแดงออกแดงๆนะครับซึ่งตรงนี้นี่ รวมถูกรวมไว้อยู่ในถังนะครับเต็มถังเลยยังเป็นๆอยู่เลยครับยังดิ้นยุบยับยุบยับอยู่เลยครับ
ไรทะเลนี้จะมีโปรตีนที่ช่วยเสริมสร้างในส่วนของโครงสร้างและครีบต่างๆให้มีความสวยงาม ซึ่งไรทะเลนี้จะหาไม่ได้ง่ายๆตามธรรมชาตินะครับ จึงต้องมีการเพาะเลี้ยงไรทะเลขึ้น โดยการเลี้ยงนี้จะต้องใช้น้ำที่เค็มกว่าน้ำทะเลถึงสามเท่า ซึ่งน้ำที่ว่านี้ก็จะได้มาจากน้ำที่ระบายออกมาจากนาเกลือนั่นเองครับ โดยที่ตีสามของทุกๆวันนะครับ พี่ๆเขาจะต้องตื่นมาลากอวนจับไรทะเล เพื่อส่งไปขายยังฟาร์มปลาต่างๆครับ นอกจากอาหารหลักแล้วนะครับ ก็ยังมีอาหารเสริมความงามสำหรับปลาทองด้วยครับ นั่นก็คือหนอนแดงครับ ซึ่งจะช่วยในการเร่งวุ้นทำให้วุ้นนั้นมีขนาดใหญ่สีสันสดใสสวยงามครับ
น่ารักไหมนัน <laughs> น่ากินไหม
ปลาทองต้องชอบอ่ะแต่เราคงไม่กิน
ในขณะที่ปลาทองตัวอ้วนนั้นถูกขุนด้วยอาหารหลากหลายชนิดนะครับ แต่สำหรับปลานักสู้สัญชาติไทยอย่างปลากัดนั้นจะกินอะไร เดี๋ยวพี่จรินจะพาผมไปดูแหล่งอาหารของพวกมันกันครับ
ตอนนี้ผมมาตามหา อาหารปลากัดนะครับ ซึ่งพี่จรินนี่พาผมมาที่ฟาร์มไก่ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับฟาร์มปลากัดนี่เองนะครับ ที่นี่มีไก่เยอะมากๆครับ เดี๋ยวเราจะไปหาคำตอบกันนะครับ ว่าอาหารของปลากัดนี่คืออะไรนะครับ แล้วมาเกี่ยวข้องอะไรกับไก่ครับ พี่จรินครับ จะพามาดูอาหารปลากัดเนี่ยพามาที่ฟาร์มไก่ทำไมครับ
อ๋อ ผมใช้ไก่
ครับ
ทำลูกน้ำ นะทำมาจากขี้ไก่นี่นะฮะ
อ๋อ ครับ
นะ เพาะลูกน้ำ
คืออาหารของปลากัดก็คือลูกน้ำเหรอครับ
ลูกน้ำครับ
อ๋อ มันดียังไงครับพี่
ก็พวกแคลเซียมพวกโปรตีนนี่มันจะสูงมาก
ครับ
นะฮะ
อ๋อ
มันจะเร่งพวกโครงสร้างพวกสีสันต่างๆนะฮะ
ครับ อืม
ให้ให้สวยงามให้แข็งแรงนะฮะ
อ๋อ คือเป็นอาหารสุดยอดเลยของปลากัด
สุดยอดเลยใช่ครับ
อืม
หลักการผลิตลูกน้ำของพี่จรินนี้ก็คือ จะมีบ่อน้ำไว้รองรับขี้ไก่อยู่ด้านล่าง เพื่อให้น้ำเน่าครับ เมื่อยุงมาไข่ก็จะเกิดเป็นลูกน้ำจำนวนมากมาย เพียงพอที่จะนำไปเลี้ยงปลากัดทั้งฟาร์มได้อย่างสบายๆเลยล่ะครับ
เย้ <laughs> อ่า ลูกน้ำลูกน้ำล้วนๆเลยครับ เต็มถังเลยอ่ะ เยอะมากๆเลย ได้ก้อนขนาดนี้นี่ลองคิดดูมันเยอะขนาดไหนนะครับ ล้วนๆเลยครับ ดิ้นยิบยับยิบยับอยู่ในถังอ่ะอ้าว พอ ลูกน้ำนะครับ นับล้านล้านตัวนะครับ แล้วก็จะนำมา ใส่ในขวดที่คล้ายๆขวดซอสนี่นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มลงมือ ให้อาหารนะครับ โดยการบีบลูกน้ำลงไปทีละขวดทีละขวด ทำด้วยความชำนาญมากเลยครับ รวดเร็วมาก นี่ลงไปแล้วเหรอพี่ ลงไปแล้ว บีบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแค่นี้ ให้ลูกน้ำนี่ต้องให้ทุกวันไหมพี่
ให้มื้อเดียวครับมื้อเช้ามื้อเดียวครับ
ทุกวัน
ครับให้ทุกวัน
วันละครั้ง
วันละครั้ง
มื้อเช้ามื้อเดียว ถ้าให้อาหารทั้งหมดฟาร์มปลากัดเนี่ยครับ ใช้ลูกน้ำเยอะแค่ไหนพี่ ต่อวันหนึ่ง
ต่อวันหนึ่งก็ประมาณสี่โลถึงห้าโล
โอ้โห ลูกน้ำล้วนๆเลยอย่างเงี้ยเหรอพี่ ทันทีที่พี่เขาหยอดลูกน้ำลงไปในขวดนะครับ ตอนนี้เจ้าปลากัดก็เริ่ม ว่ายขึ้นมากินลูกน้ำอย่างอร็ดอร่อยแล้วนะครับ
นอกจากเรื่องของอาหารแล้วนะคะ ที่เป็นปัจจัยหลักช่วยขับความสวยงามของปลาออกมา ก็ยังมีอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน ซึ่งจะทำให้ปลารุ่นต่อๆไปมีความสวยงามได้ค่ะ นั่นก็คือ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ
นอกจากสภาพแวดล้อมวิธีการเลี้ยงดูและอาหารแล้วนะครับยังมีสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ปลานั้นสวยงามได้ ก็คือ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ค่ะ
ถูกต้องครับ และตอนนี้นะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวอ้วนๆเลยนะครับ ที่คัดมาแล้วนี่ก็มารออยู่ตรงนี้แล้วนะครับ
พี่คะ แรกเริ่มเลย มันดูยังไงคะว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมีย
ดูเพศตัวผู้ดูที่อ่า
ครับ
รูรูทวารจะค่อนข้างตีบแล้วก็เป็นวงรี
ครับถ้าเป็นตัวเมียล่ะครับ
ถ้าเป็นตัวเมียก็เปิดกว้างกว่าเยอะ
อ๋อ
กลมๆกว้าง
ใช่ครับรูทวารเปิดกว้างกว่าเยอะ
ในการเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลาทองนั้นนะคะ พี่อูจะดูจากสีสันที่สดใส วุ้นที่สวยงาม และหลังที่โค้งได้รูปเป็นหลักค่ะ เพราะลักษณะที่ดีเหล่านี้ก็จะถูกส่งต่อไปยังรุ่นลูกๆ โดยการผสมพันธุ์นั้นจะใช้วิธีแบบธรรมชาติค่ะ ซึ่งจะต้องมีการเตรียมเรือนหอด้วยการใส่รากผักตบชวาลงไปด้วยค่ะ
เอาละครับ ตอนนี้ก็สถานที่ที่เป็นเรือนหอก็พร้อมแล้ว <laughs> เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็พร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะครับ เดี๋ยว พี่เขาจะทำการปล่อยให้เขาเริ่มผสมพันธุ์กัน
ช่วงเย็น
จะต้องทำช่วงเย็นด้วยเหรอพี่
ใช่แล้วเดี๋ยวช่วงไล่ผสมพันธุ์ก็จะเป็นช่วงเช้ามืด
ทำไม เออ
อีกสักไม่ประมาณไม่เกินเจ็ดแปดโมงของวันถัดไป
การวางไข่ของปลาทองนั้น แม่ปลาจะปล่อยไข่ออกมาค่ะ ส่วนพ่อปลาก็จะว่ายตามไปปล่อยน้ำเชื้อให้ผสมกับไข่ ซึ่งไข่ที่ได้รับการผสมแล้วก็จะลอยไปติดอยู่ตามรากผักตบช